ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นงวดนี้วิ่งรูด แปด กับ สอง ฟัน สอง เจาะ สอง สาม สอง แปด สาม แปด และ สอง เก้า ชุด สี่ ตัว แปด เก้า สอง สาม ตัวกัน หก ศูนย์ และ สอง เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ